ว่างแค่ว่างนะครับว่างแค่ว่าง เพราะว่าสิ่งที่เป็นผู้รู้ก็ว่างสิ่งที่ถูกรู้ก็ว่างเขาเรียกว่าว่างแค่ว่าง ว่างต่อว่างนะครับมันก็เลยเหมือนชีวิตนี้แหละนะครับ เกิดแต่รูปเกิดแต่นามก็ว่างแค่ว่างนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะโลกก็ว่างธรรมก็ว่างนะครับเราว่างแค่ว่าง ชีวิตนะรูปกายสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ก็ว่างแค่ว่างหมดแล้วนะครับผู้รู้ก็ว่างสิ่งที่ถูกรู้ก็ว่างอะไรอะไรก็ว่างหมด ฉันไม่ต้องกังวลว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นทุกข์นะครับที่ร่างกายจิตใจความคิดอารมณ์ความรู้สึก มันก็ว่างแค่ว่างนะครับมันมีบทสรุปมีจุดจบ นะครับมีจุดสิ้นสุด ฉะนั้นว่างแค่ว่างนะครับเป็นการรู้เท่าทันว่าอะไรอะไรเกิดขึ้น ก็คือความว่างที่เป็นรูปเป็นนามเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับก็ว่างแค่ว่างนะครับรู้แค่รู้เห็นแค่เห็นสักว่ารู้สักว่าเห็น สักว่ารับรู้สักว่าคิดพูดทำนะครับว่างก็สักว่าว่างนะครับไม่มีตัวตนสัตว์บุคคล ที่เที่ยงแท้ถาวรหรือว่าจริงแท้แน่นอน เพราะว่าเป็นเพียงสิ่งเกิดขึ้นนะครับสิ่งตั้งอยู่สิ่งดับไปเป็นเพียงรูปเพียงนาม ที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ว่างแค่ว่างนะครับว่างแค่ว่างไม่มีอะไรเหมือนชีวิตคนเรานี่แหละอยู่ก็แค่ตาย ทุกอย่างเกิดขึ้นก็แค่อยู่แค่ว่างนะครับในสุดก็ต้องว่างสลายตัวมันเอง ไม่ว่าแสงสีเสียงไม่ว่ากลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่ว่าดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ ก็ในที่สุดมันก็ว่างนะครับว่างจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นรูปลักษณ์รูปแบบรูปร่างนะครับสักว่ารูปสักว่านามนะครับเขาเรียกว่าว่างแค่ว่าง ไม่มีอะไรให้ยึดติดยึดถือยึดมั่นซึ่งกันและกันนะครับไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวรและแน่นอน มีแต่ธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงเกิดดับ นะครับว่างแค่ว่างอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นเช่นนั้นนะครับอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เพียงแต่ว่าการเข้าไปรู้ไปเห็นไปสัมผัสนะไปถึงไปแจ้งไปบรรลุ ว่างแค่ว่างนะครับไม่มีอะไรโลกนี้เป็นความว่าง ชีวิตนี้ก็เป็นความว่างเปล่านะครับไม่มีอะไร ให้ยึดอะไรได้โลกก็ยึดธรรมไม่ได้ธรรมก็ยึดโลกไม่ได้แค่พึ่งพิงพึ่งพาอาศัยชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็ต้องสละโลกสละธรรมนะครับเพราะว่า สิ่งมีชีวิตอาศัยธรรมเพื่ออยู่กันด้วยความสงบสุขนะครับแต่ก็มีบางส่วนที่ เปลี่ยนจากอาศัยกิเลสอาศัยกรรมอาศัยวิบากแทนมันก็เลยเบียดเบียนกัน ชั้นการอยู่อย่างสิ้นทุกข์นะครับก็เลยอยู่ว่างแค่ว่าง ไม่มีอะไรให้วุ่นวายเพราะถ้าวุ่นวายกับวุ่นวายนี่มันทุกข์ คูณสองนะครับมัน ทรมานคูณสองมันกังวลมันห่วงมันวิตก แต่ถ้าว่างแค่ว่างนี่มันคลายออกสำล้อออกสลัดออก ความกังวลความห่วงใยความกลัวความวิตก นะครับไม่มีอะไร ต้องเดือดร้อนทุกข์ร้อนกับสิ่งที่มัน เป็นมันมีมันเกิดขึ้นนะครับเพราะมีเหตุมีปัจจัยหมดเหตุหมดปัจจัย ฉะนั้นก็เลยว่างแค่ว่างนะว่างแค่ว่างแค่นั้นเหมือนสักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบ สักว่ากายสักว่าเวทนาสักว่าจิตสักว่าธรรมสักว่าธาตุว่างแค่ว่างก็สักว่าสุญญตาสักว่าว่าง นะครับก็ไม่ยึดนะครับไม่ยึดไม่อยากเพราะว่า แม้แต่ความเป็นสุญญตาเป็นนิพพานก็เพลินไม่ได้นะครับมันต้องตัดต้องละต้องปลงปล่อยวางต้องหยุดต้องละ เพราะว่าว่างแค่ว่างนะเหมือนรู้สักว่ารู้เห็นสักว่าเห็นไม่ต้องไปเพลิน ความว่างไม่ต้องเพลินทุกข์นั่นเอง สิ่งใดก็ตามที่เราไปเพลินนี่มันจะทุกข์นะครับเพราะว่าความทุกข์นี่มันเกิดต่อเนื่อง การที่เราไปเพลินเราก็จะทุกข์ต่อเนื่องแต่ถ้าเราว่างสักว่าว่างว่างแค่ว่างนี่มันก็ไม่เพลิน มันไม่ไปเพลินพอใจอยากใคร่หรือว่ายึดติดในความเป็นสัตว์เป็นบุคคลในสัมผัสสัมพันธ์ ในสิ่งที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้อง ว่างแค่ว่างนะครับมันก็จะแค่นั้นเองเช่นนั้นเอง มันก็เกิดไปดับไปเกิดไปดับไปมันก็ว่างไป มันไม่มีอะไรให้ต้องวุ่นวายหรือว่าวกวนหรือว่าต้องตอกย้ำซ้ำเติมนะครับ ว่างแค่ว่างนะครับว่างแค่ว่างไม่มีเราไม่มีของเรา ไม่มีตัวตนของเราที่จะว่างที่จะวุ่นวาย นะครับไม่มีตัวเราที่จะยึดติด ยึดถือยึดมั่นหรือว่าถูกยึดติดยึดถือมั่นโดยความเป็นเราเป็นเขาของเราของเขา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะครับว่างแค่ว่างไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยปลอดโปร่ง นะครับเพื่อความเบาโล่งนะครับเพื่อความเบาสบาย นะครับว่างแค่ว่าง นะครับมันก็จะหมดปัญหาเรื่องความคิดจิตใจอารมณ์ความรู้สึก เรื่องของกาย ที่มันเป็นโลกเวทนาที่เป็นโลกจิตที่เป็นโลกธรรมที่เป็นโลก โลก นะครับโลกก็คือความเกิดขึ้นนั่นแหละความเกิดขึ้นของรูปนามของธาตุขันธ์อายตนะ นะครับมันเป็นโลกก็มันเกิดและดับ แต่ในที่สุดความตายก็สลายทุกโลกนิพพานสลายทุกโลกโลกกรรมโลกกิเลสโลกวิบาก นะ ฉะนั้นสุญญตาคือความว่างว่างแค่ว่าง มันก็จะไม่ติดสมาธิไม่ติดฌานไม่ติดญาณนะครับไม่ติดสัตว์ไม่ติดบุคคล ไม่ติดรูปติดนามไม่ติดกายติดใจ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นรังแห่งโลกทั้งโลกทางกายโลกทางวิญญาณโลกทางจิตทางใจ สารพัดโลก ซึ่งก็มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอยู่แล้วมันเกิดดับมันเปลี่ยนแปลงในที่สุดมันก็ สลายไป ว่างแค่ว่างรองรับทุกสิ่งนะครับว่างแค่ว่าง เมื่อว่างแค่ว่างและรองรับได้หมดนะครับไม่ติดกายติดใจไม่ติดอกติดใจไม่ติดรูปติดนามนะครับเพราะว่า ว่างแค่ว่างนี่มัน สลายพฤติกรรม สลายอารมณ์สลายความรู้สึก นะครับสลายความนึกคิด ความยึดติดยึดถือยึดมั่นเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งความห่วงความหวง นะครับซึ่งมัน มีอยู่ในรูปในนามนะครับเราก็ว่างแค่ว่าง ทุกอย่างมันก็ลุล่วง ราบรื่นฉับพลันไม่ติดข้องนะครับไม่ติดค้าง ว่างแค่ว่างอยู่แล้วนะครับทุกอย่างมันว่างแค่ว่างอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะเข้าใจแค่ไหน หรือว่าเราจะ ลึกซึ้งแค่ไหนในสภาวะธาตุสภาวะธรรมสภาวะทุกข์ที่มันมีอยู่ ว่างแค่ว่างทุกข์ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราที่เกิดจากธาตุขันธ์อายตนะ นะครับไม่ใช่ตัวตนมันเป็นของชั่วคราวเกิดในแต่ละขณะแต่ละเวลาแต่ละวัน นะครับ มันอาจจะไม่มีวันข้างหน้าอดีตก็ผ่านแล้วปัจจุบันก็ตั้งอยู่อนาคตก็ดับไปเหมือนเดิม ฉะนั้นว่างแค่ว่างไว้ก่อนนะครับเพื่อความหลุดความพ้นในปัจจุบัน ไม่ต้องรออนาคตไม่ต้องรอเพราะอดีตเราก็ผ่านอยู่แล้วปัจจุบันเราก็ผ่านอนาคตก็ผ่านผ่านทุกขณะ ฉะนั้นว่างแค่ว่าง นะครับเป็นการเปิดทางให้ชีวิตผ่านไปได้ในแต่ละวันแต่ละขณะ อย่างไม่ติดข้องไม่กังวลไม่กลัวไม่ห่วงไม่วิตกไม่ทุกข์ร้อนกับชีวิตสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะธรรมชาติมันเป็นทุกข์อยู่แล้วไม่ว่าเกิดจากความเกิดแก่เจ็บตายความโศกเศร้าคร่ำครวญพิไรรำพันความไม่สบายกายไม่สบายใจ ซึ่งมันมีอยู่ตามธรรมชาติของรูปของนามนะครับการที่เราว่างแค่ว่างเนี่ยทำให้เราไม่ติดทุกข์ไม่ยึดทุกข์หรือว่าไม่ไปเพลินในทุกข์ นะหรือว่าไม่ไปยินดียินร้ายไม่ไปกลัวไม่ไปกังวลไม่ไปห่วง เพราะธรรมดามันเป็นเช่นนั้นเองแค่เรามารับรู้รับทราบแค่เรามามีชีวิตอยู่ มันก็เลยเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันชั่วคราวในกายในใจ ฉันว่างแค่ว่างไว้นะครับมันจะได้ปล่อยวางไม่วุ่นวายเกินไปไม่ทุกข์เกินไปไม่หนักเกินไปไม่เหนื่อยเกินไปไม่วิตกเกินไปนะครับ ว่างแค่ว่างนะครับปล่อยวาง ให้หมดนะครับปล่อยวางให้สิ้นเพราะว่าทุกอย่างที่เรายึดเราปรุงแต่งเราไม่อยากทุกข์หรือว่าไม่อยากทรมานไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ก็ว่างแค่ว่างแทนนะครับไม่ต้องอยากหรือไม่อยากไม่ต้องยึดนะครับไม่ต้องอยากทุกอย่างมันเป็นธรรมะเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดานะครับปล่อยให้มันเป็นอย่างที่มันจะเป็น มันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล มันเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะธรรมชาติที่กำลังเปลี่ยนแปลงมันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเป็นธรรมดา ของสังขารของสิ่งมีชีวิต ฉันก็เลยปล่อย นะปล่อยวางไม่กังวลไม่ยึดถือ สักว่าธาตุสักว่าธรรมชาติสักว่าธรรมะ ก็คือว่างแค่ว่างแค่นั้น มันก็ไม่ต้องครุ่นคิดคำนึงวิตกหวั่นไหว นะครับไม่ต้องเดือดร้อนกับกายกับใจมันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันแล้วแต่นะครับมันจะเกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นธรรมะธรรมชาติธรรมดาอยู่แล้ว นะครับก็ทุกคนทุกสรรพสัตว์เป็นเช่นนั้นเสมอ ฉันว่างแค่ว่างไว้ก่อนเพื่อเป็นการ รองรับสภาวะธาตุสภาวะธรรมที่มันมีอยู่โดยที่ไม่ต้องไปทุกข์ ไม่ต้องเป็นหนักเหนื่อยไม่ต้องทุกข์ทรมานไม่ต้องทุกข์ยากลำบากกับชีวิตนะครับ ว่างแค่ว่างนะครับว่างแค่ว่างทุกอย่างก็ดำเนินไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตมันก็จะเป็นเช่นนั้นเองนะครับ ว่างแค่ว่างว่างแค่ว่าง นะครับเราอยู่เราตายเรามาเราก็ว่างแค่ว่างอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเราเกี่ยวพันเกี่ยวข้องนะครับ ว่างแค่ว่างไว้นะครับ